ฮ่าย ได้เวลากินข้าวแล้วครับผม มาเด้อ ผู้ใดยังบ่ทันได้กิน ผักลวก หนึ่งไก่ พี่ โอ้โหส่วนร่วมน้ำพริกครับผม ป่นปลาทู เปรี้ยวหวาน พริกผง แจ่วกับตัวนี้ตัวเดียวนี่น่ะแจ่วไก่ตัวเดียว บ่มีหยังดอกมีโต๊ะ
ยังก็กิน
เสือนอนอยู่ช่วงนี้
มันพวกมันมากนั่นตัวตัวมากเบิ่ง